ผมเนี่ยโตมาก็จะถูกปลูกฝังว่าต้องกินนมกินเนื้อมันถึงจะสูงถึงจะแข็งแรงการกินอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยมันจะมาทดแทนได้ยังไงมันมันทำให้แข็งแรงได้ไหมหรือว่ามันจะค่อยๆต้องลดกิจกรรมบางอย่างลงทำไม่ได้เหมือนคนทั่วไปอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
อันนี้เป็นคำถามแรกเลยนะครับของทุกคนนะครับว่าหมอก็เติบโตมาแบบคุณเบลแหละครับเราก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า เนื้อสัตว์เนี่ยเป็น high quality protein ก็คือเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงเราทุกคนต้องกินเนื้อสัตว์เราทุกคนต้องกินนมนะครับคุณหมอบางคนถึงขนาดพูดว่ามนุษย์เนี่ยถ้าไม่มีนมวัวเนี่ยเรา เรา survive ไม่ได้ซึ่งมันก็มันก็น่าตกใจนะว่าเรามาถึงวันนี้กันได้อย่างไรว่าทำไมเราคิดว่าเราจะต้องมีวัวคู่กับเราไปโดยตลอดไม่งั้นเรา survive ไม่ได้ครับก็ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มมีเห็นการวิจัยที่ชี้ชัดมากนะครับว่าการกินอาหารจากพืชล้วนๆเนี่ยนะครับมันได้โปรตีนเพียงพอนะครับและก็มีคุณภาพสูงไม่ต่างจากเนื้อสัตว์เลยนะครับในแง่ของโปรตีนนะครับแต่ว่าในแง่อื่นๆที่พืชจะให้มากกว่าก็คือว่ามันมีเส้นใยมากกว่ามันมีไฟเบอร์มากกว่ายกตัวอย่างเช่นโปรตีนจากธัญพืชนะครับถั่วดำต้มถั่วแดงต้มนะฮะถั่วลันเตาเต้าหู้เห็ดต่างๆพวกนี้โปรตีนสูงมากนะครับแล้วก็มีเส้นใยมีวิตามินซึ่งเนื้อสัตว์ไม่มีนะครับและโอกาสในการก่อโรคเนี่ยอาหารที่มาจากพืชล้วนๆตรงๆนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น whole food เนี่ยนะครับก็คือ โอกาสในการป้องกันโรคเนี่ยนะครับมันดีกว่ากินเนื้อสัตว์นะอย่างที่ทุกคนหลายคนจริงๆไม่เคยทราบว่าองค์การอนามัยโลกได้ประกาศตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับอันนี้กี่ปีแล้วครับหกปีละหกปีเต็มแล้วนะครับว่าเนื้อสัตว์แปรรูปก็คือไส้กรอกเบคอนยกตัวอย่างนะฮะ processed meat เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่ง มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่สำหรับมะเร็งปอดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ย่าง
ครับ
ไส้กรอกให้ลูกกินก็เหมือนยื่นบุหรี่ให้ลูกสูบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ประโยชน์ของอาหารจากพืชเนี่ยมันเคลียร์มากว่าโอกาสในการก่อโรคน้อยกว่านะการป้องกันโรคดีกว่าในขณะที่โปรตีนเนี่ยได้เท่ากันแต่มาที่จุดสำคัญเลยคนบอกว่าเรื่องโรคเนี่ยจริงๆพอคุยแล้วคนอาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าก็ยังรู้สึกแข็งแรงดีใช่ไหมครับ แต่เราอยากรู้ว่าแล้วเราจะแข็งแรงแบบมีฟิตเนสได้กำลังกายออกกำลังกายมีกล้ามได้หรือเปล่าอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นคำถามหลักของประชาชนเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆต้องยืนยันเลยนะครับว่าการกินอาหารจากพืชได้โปรตีนจากพืชเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อนะครับได้ดีเท่าเทียมกับการกินเนื้อสัตว์เลยนะครับหลายๆคนที่เป็นนักกีฬาไอรอนแมนหมอเคยยกตัวอย่างเวลาที่ไปคุยตามรายการต่างๆก็คือจะมีอย่างเช่น
ครับ
ลีวิสแฮมิลตันอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มูล่าวันนะครับโนวัคโจโควิชอันนี้เขาปรับเป็น plant based ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมาก
อืม ครับ
Venus Williams นะฮะถ้าคุณเบลเคยไปดูคุณวีนัสตีเทนนิสข้างสนามจะรู้เลยว่าอ๋อวีแกนเนี่ยมันแข็งแรงจริง
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเธอมีแรงเยอะมากนะครับลูกมีแทบจะมองไม่ทันเลย ทีนี้อีกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะครับกินเนื้อสัตว์กับกินพืชเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยทำได้พอๆกันถ้าฝึกเท่ากันเนาะแต่สิ่งที่การกินโปรตีนจากพืชเหนือกว่าคืออะไรรู้ไหมครับ ก็
อืม
คือว่าการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อนะครับว่าถ้าคุณ
ครับ
ไปแข่งไอรอนมาเมื่อวานอย่างเงี้ยคนที่กิน plant based หรือกินวีแกนเนี่ยรุ่งขึ้นเนี่ยสามารถจะมาปั่นจักรยานได้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเลยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันฟื้นตัวเร็วมากในขณะที่คนกินเนื้อสัตว์นมแล้วก็ไข่เนี่ยจะพบว่าการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อเนี่ย ใช้เวลามากกว่าชัดเจนอันนี้พิสูจน์ได้จากการวิจัยเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นคำตอบ
มันมันจะคล้ายกับคำที่เขาใช้คำว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาป่ะครับที่เขาจะมาดูแลเรื่องโภชนาการเรื่องอะไรฮะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
อืม
ยังยังขยับตัวไม่เร็วนักนะครับแต่หมอทำนายได้เลยนะครับอันนี้เอาเรียกได้ว่าเอาชัวร์ๆเลยว่าอีกไม่นานวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาจะเริ่มมาจับประเด็นนี้แล้วก็จะกลับมาเป็น
ครับ อืม
plant based เยอะมากเพราะว่าตัวเองดูแลคนไข้ที่เป็น Iron Man หลายคนนะครับแล้วก็พบว่าคนไข้พอเปลี่ยนเป็น
ครับ
plant based เนี่ย performance เนี่ยดีขึ้นอยากแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งเลยนะครับจริงๆหลายคนอาจจะอาจจะดูมาแล้วด้วยนะครับคุณเบลครับชื่อ
ครับ
The Game Changer ก็คือเป็นกลุ่มนักกีฬาโอลิมปิกหรือว่านักกีฬาระดับชาติของอเมริกาที่
อืม ครับ
ปรับมากิน plant based แล้วเขารู้สึกว่าเขาแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นอันเนี้ยยืนยันได้ว่ามันแข็งแรงมากขึ้นแต่ว่าอยากให้ทุกท่านถ้าอยากจะลอง
เรื่องเรื่องนี้พอดีที่คุณหมอแนะนำผมก็ไปดู
ว่ามันจริงไม่จริงก็ลองทำดูได้นะครับ
The Game Changer เนี่ยนะครับ คนหนึ่งก็คือ arnold schwarzenegger ซึ่งตอนแรกในหนังเขาตัดมาในหนังเนี่ยจะมีภาพบทพูดในหนังที่เขาพูดว่าอะไรนะ
ครับ
ทำไมต่อยอย่างนี้ปวกเปียกเหมือนพวกกินมังสวิรัติเลยแต่พอตอนท้ายตัดมากลายเป็นคุณอาโนแกตัวจริงแกกินพวกนี้อันนี้เลยงงว่าตกลงมันก็แก้ความความรู้สึกความเข้าใจของเราในอดีตอยู่เหมือนกันว่าไอตัวการกิน plant-based อย่างคุณคุณหมอว่าเนี่ยมันกลายเป็นตัวหลักที่ทำให้เขาแข็งแรงได้อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับคือเรื่องนี้เราเราก็ยังไม่อยากที่จะคือวิจัยกับประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยทุกคนเนี่ยชัดเจนแล้วว่ากินอาหารจากพืชหรือว่าวีแกนเนี่ยการได้แน่นอนและจริงๆแข็งแรงกว่าเพราะว่าการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อดีกว่าแต่ว่า
ครับ อืม อืม
เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่เนาะแล้วก็อาจจะ อาจจะเชื่อยากสักนิดนึงคนไข้หลายท่านเวลาเราเริ่มคุยเรื่องนี้เขาก็จะบอกว่าแล้วเขาจะเอาแรงมาจากไหนล่ะนะเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าอาจจะต้องลองทำเองดูนะ
อืม
นะครับว่ากินลองสัก ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยปกติคนเรา ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยมันจะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลง ถ้าทำสัก ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเราไปออกกำลังกายดูว่าไหวไหมอันนี้ส่วนตัวนะครับ
โอ้
หมอว่ายน้ำได้วันละเป็นพันเมตรถ้าจะให้ถึง
ครับ
สองพัน เมตรก็ว่ายได้นะครับเพียงแต่เวลาไม่มีนะครับเพื่อนหมอว่ายชั่วโมงติดต่อกันไม่พักเลยเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองเป็นวีแกนเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็พิสูจน์ได้กับตัวเราเองอยู่แล้วนะครับคุณแบลว่า เรามีแรงแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพียงแต่หมอคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็มันอาจจะเป็นเป็นประเด็นอื่นๆด้วยนะที่หลายๆคนติดอยู่ในใจบางคนไม่กล้าพูดก็คือว่ากลัวไม่อร่อย
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นคำถาม
ครับ